แล้วเหรอ อ๋อเข้าหมดเลย จะครบได้ยังไงนั่นแหละ เออ ไอทำไมคนตั้งเยอะแยะ เอาละค่ะ มียางอยู่ค่ะคุณยาย <laughs> นะ เพราะว่าด้วยเรื่องนะคะ ประเด็นร้อนวันนี้นะคะ ต้องรอดูวันพรุ่งนี้นะคะ ว่า ทาง ผู้รับมอบอำนาจน่ะ จะนำเสนอไหมในเรื่องของการดำเนินคดีเนาะแม่ลูกคู่หนึ่งอะนะคะ ค่ะ พายุคันฮี <laughs> คันกีคันี <laughs> ค่ะ <coughs> นะก็รอดูนะคะว่าทาง เขาเรียกอะไรนะ ผู้รับมอบอำนาจอ่ะ จะนำเสนอไหมนะคะ แต่ว่าก็รายงานมาแล้วเนาะว่าพรุ่งนี้จะเป็นการ เซ็นแต่งตั้งทนายนะคะ ซึ่งถ้ามันมีการเซ็นแต่งตั้งทนายแล้วมันต้องเป็นคดีความอยู่แล้ว เหมือนเป็นการเซ็นจ้างทนายเพื่อที่จะดำเนินคดีอะไร เนาะ6นะคะ ผู้ชอบสร้างเรื่องแบบละคร เมื่อกี้5ไปแล้วเนาะ6ผู้สร้างเรื่องแบบละคร7ผู้มีจิตอิจฉาริษยาผู้อื่น การปฏิเสธคนที่ไม่ควรช่วยเหลือคือการช่วยเหลือที่แท้จริง7คนนี้ นะ ถ้าเรา มีจิตถ้าเรา อ๋อ การปฏิเสธ คนที่ไม่ควรช่วยเหลือคือการช่วยเหลือที่แท้จริงนะคะ7คนนี้ไม่ควรช่วยเหลือ7ประเภทนี้นะคะ ไม่ควรช่วยเหลือ มันก็จริงนั่นแหละ รู้สึกว่า7ข้อนี้นะ เข้าเมดทุกดอก เข้าเมดทุกดอกเลยจ้ะ <laughs> ชอบสร้างเรื่องแบบละคร แม่นี่เลยเด้เนาะ ผู้มีจิต อิจฉาริษยาแมน นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ บ่พิมพ์มาลวดเดียวนะเมีย ค่ะ นะคะ มีคนติดการพนัน ติดอบายมุข 4คนเจ้าเล่ห์ใช้น้ำตาเป็นอาวุธ 5ผู้สำคัญตนผิดว่าตนสำคัญที่สุด นั่นดี นะ ข้อที่1คือ หายไปแล้วมั้งเมนอะ หายไปแล้วมั้ง พระพุทธเจ้าตรัสว่าคน7ประเภทนี้ไม่ควรช่วยเหลือ ยิ่งช่วยยิ่งเดือดร้อน สร้างวงจรอุบาทให้กับตนเองนะคะ 1คนเกียจค้านเรื้อรัง กินเหล้าเมายาเป็นนิด 2คนไม่รู้คุณคน คนเนรคุณนะคะ คนไม่รู้คุณคน คนเนรคุณ นะคะ ข้อที่3นะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้ ข้อที่3คนติดการพนันติดอบายมุข ข้อที่4คนเจ้าเล่ห์ใช้น้ำตาเป็นอาวุธ ข้อที่5ข้อที่5ใส่ละ ผู้สำคัญตน ผิด ว่าตนสำคัญที่สุด นะ ข้อที่6ผู้ชอบสร้างเรื่องแบบละคร ข้อที่7ข้อสุดท้ายผู้มีจิตใจอิจฉาริษยาผู้อื่น นะคะดังนั้นการปฏิเสธคนที่ไม่ควรช่วยคือการช่วยเหลือที่แท้จริงนะคะจากคอมเมนต์จากพี่นวรัตน์นะคะ จริงค่ะ ถูกต้อง โฆษณาแหวนเพชรกับมาจะเข้ามา จะข้ามก็ไม่ได้เบิ่งก่อน แหวนเพชรนะแหวนเพชรนะขึ้นเขาอยู่บ่ <laughs> บอกเรื่องแหวนเพชรโฆษณาแหวนเพชรเขาบอกพี่มวยบอก นะว่าด้วยเรื่องของแหวนเพชร ไม่รู้ของจริงหรือของปลอมไม่รู้ไปไถ่ถอนมาจากอัน อะไรนะ โรงจำนำจริงหรือเปล่า นะ ไม่รู้ว่าไปไถ่ถอนมา ดูถูกดูแคลน ดูถูกดูแคลนของที่เขาให้ไปอีก นะ กระเป๋าก็ของจริงหรือของปลอมอีกหรือว่าของก๊อปอีกโอ้ยนะถ้ามึงไม่แน่ใจหรือว่ามึงอะไรยังไงไม่อยากให้ติดหนี้บุญคุณหรือไม่อยากให้อะไรมึงคืนเขาไปค่ะ คืนเข้าไปค่ะ ไม่ต้องมานั่งถามว่าของแท้หรือของเทียมหรือของปลอมของก๊อปอะไรพวกเนี้ยไม่ต้องมานั่งถามจ้ะคืนกลับไปโหลดแล้วเงินที่เอาจากเขาไปอ่ะ ในส่วนที่เขาให้โดยเสน่หาถ้ามึงมีศักดิ์ศรีจริงอ่ะถ้าอันในส่วนที่ไม่ใช่การซื้อขายของที่มึงขายอ่ะ มึงคืนเข้าไปเลยค่ะแล้วก็มันยืดอกพูดได้อย่างภาคภูมิใจอย่างเต็มใจไม่ใช่ว่าอะไรกูก็ไม่คืนอะไรกูก็ไม่ให้คืน นะ แล้วมานั่ง แฉเขาแบบเนี้ย เนี่ยมันเป็นพฤติกรรมของคนเนรคุณค่ะ ค่ะมันเป็นพฤติกรรมของคนเนรคุณ <coughs> ไม่มีคืนแล้วอยู่โรงจำนำ <laughs> เข้าดูข้อตรงเป๊ะใช่ไหม ค่ะคุณมาลีสวัสดีค่ะ อัน ปากนี่เก่งขนาดแต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่คืนค่ะ คืนไม่ได้เพราะลี่มันเสียดายแมนบอพีเอเอ แล้วเอาเขามาแฉมันเป็นเอาเขามาพูด เอาชีวิตส่วนตัวเขามาพูด เอาเรื่องราวที่มันเสียหายของเขามาพูด แต่ว่าทุกอย่างมึงไม่ได้คืนเขาไง นี่คือประพฤติเนรคุณค่ะ ใช่ไหม ค่ะ คุณบุญทันสวัสดีค่ะ ต้องสั่งสอนพี่ อย่างนี้คนแบบนี้ต้องให้บทเรียน ค่ะ อย่าไปทำแบบนี้กับใคร สั่งสอนให้มันเข็ดหลาบ นะ และที่โดนเนี่ย <coughs> ที่พี่โดนอ่ะ ไม่ใช่รายแรกนะ ไม่ใช่รายแรกนะคะ กี่คนเข้าไปแล้วนะ กี่คนเข้าไปแล้วที่ออกจากมันแล้วมันโดนแบบเนี้ย โดนเขาเรียกอะไรใส่ความใส่ร้ายให้ FC ตัวเองมองคนที่มีพระคุณนี่ ไม่ดีนี่มาหลายคนแล้วนะ ทุกคนเลยแหละ ที่ออกจากมันอะ ค่ะ ทุกคนเลย บอกว่าของปลอม แต่ภาพที่ออกมา มันของแท้ใช่ไหมพี่คนใต้มองดูเป็นอยู่ใช่ไหม <coughs> เนาะพี่คนใต้ดู ถ้าคนเขาเคยเล่นเคยอะไรเขาจะดูออกว่ามันแท้หรือมันปลอมอะไรอย่างงี้เนาะ นะแต่ว่าออกมานั่งแผ่มอยู่ว่าของจริงหรือเปล่า ของแท้หรือเปล่าอยู่สั่นล่ะ ของปลอมของแท้มันก็ขึ้นเขาไปเป็นหยังล่ะ นะ อย่าให้เขาถึงแม้ว่าเขาไม่ได้ทวงมึงก็แสดง สปิริตไปเลย ว่าอันที่ของที่เขาให้อะกูไม่เอานะ กูเลยมาออกมาพูดแฉออกมาพูดประจานได้อย่างนี้นะเมอันนี้ของก็สิเอาของบ่คืน นะมาแฉเขาอีกมาใส่ความเขาอีกโอ้ยเนาะ ค่ะ ตื่นมาพอดีสอนแล้วไม่จำคนอย่างนางใช่ค่ะ หากเธอ รู้แล้วเธอสิเลิกกับเขาบอ บอค่อยเลิกบ่ได้ <laughs> ก็คนมันฮักหมดใจ ไปแล้ว <laughs> แมนบอ <laughs> แมนบอแมนเพลงนี่บอคุณบุญ นะแมนเพลงนี่บอคุณนั่นท้องถา